เช้านี้ก็เก็บบรรยากาศอยู่บ้านเรามาฝากเด้อจ้า มื้อนี้ก็จิบกาแฟอยู่ข้างเตาหม้อข้าวเด้อจ้า เบิ่งดูหม้อข้าวบ้านเรา หม้อข้าวบ้านเรา เราก็นึ่งแบบบลูทูธเลยเด้อจ้า อยู่ข้างนอกเนาะจ้ะเนาะ อยู่ข้างนอกก็เป็นหม้อฟืนหม้อเตาจั่งซี้นะจ้า เวลาเราก็เอาฟืนใส่เนาะ เบิ่งดูจิบกาแฟอยู่ข้างเตา บรรยากาศอายข้าวขึ้นอาย อายขึ้น บรรยากาศก็ดีดีดอกจ้า ฝนตกรินปรอยปรอยได้ยินเสียงฝนบ่ นั่งจิบกาแฟไปเนาะจ้า อันนี้ก็ได้ข้าว ข้าวก็สิได้ส่ายแล้วเนาะจ้ะเนาะ เราก็ส่าย เราก็ปิ้นข้าวอยู่ในหวดก่อน บัดนี้เราได้ส่ายแล้วเราก็มาเทลง อ่า แนว แนวส่ายข้าวเราเนาะจ้ะเนาะ อ่า เขาเอิ้นว่ากระด้งบ่จ้ะ บัดทีนี้ไอ้ หาแนวไอ้ไม้ขอนด้ามบ่พ้อจักอยู่ไสเนาะจ้ะเนาะ โดนโดนกลับบ้านไปบ่ได้เป็นคนเก็บเนาะ ยายก็เลยไปหามาจากหลังบ้านเลาก็หาพ้อเฉยเดะ เห็นว่าเลาเป็นจั่งซั้นเลาก็รู้จักหมดเดะของเรือนของซานเลาอยู่ไสนี่ ของเลาเสียบ่ได้เดะจ้า เลารู้จักหมดยายน่ะ ผู้ใดมาลักถ่านเลาก้อนเดียวเลาก็รู้จ้า นี่ไม้ขอนด้าม ไอ้ หาบ่เห็นเนาะ เลาก็ไปหามาให้ก็เห็นนะจ้ะ อันนี้ไอ้ก็อายข้าวที่เราส่ายข้าวเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศดี บรรยากาศฝนตกอยู่บ้านนอกเราจ้า แล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ข้าวนี่เวลาเราส่ายนี่เราต้องส่ายให้มันหมดอายก่อนเด้อจ้า เวลาเราเอาใส่กล่องข้าวเรามันจั่งค่อยสิบ่เหี่ยเนาะ เวลาเราส่ายข้าวให้มันหมดน่ะ เราเอาใส่ติบข้าวเราน่ะ มันก็สิเป็นตากินเนาะจ้ะเนาะ มันก็สิแซ่บ เราเฮ็ดหยังเราก็เฮ็ดแซ่บแซ่บเฮ็ดดีดีคือจั่งหน้าตาเราพู้นแหล้ว <laughs> อันนี้เราก็ต้องส่ายไปเรื่อยเรื่อยก่อนเนาะจ้ะเนาะ ให้มันหมดอายก่อน พอมันได้ที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ มันได้ที่แล้วหมดอายแล้ว เราก็ใส่ติบข้าวเราจ้ะ เออ ร้อนแหน่จักหน่อยเด้อจ้า แต่ว่าก็บ่ได้ร้อนแรงดอก ร้อนพอดี ใส่ติบข้าวเราเด้อจ้า เฮ็ดให้แน่นแน่น เราก็แยกระหว่างข้าวเย็นกับข้าว อ่า ข้าวหม่าใหม่เด้อจ้า ข้าวเย็นเราก็จะเอาใส่อีกกล่องหนึ่ง ข้าวที่เราเพิ่งหม่าเมื่อคืนบ่แม่นข้าวเย็นเราก็ใส่อีกกล่องหนึ่งจ้ะ เพื่อเป็นการคัดแยกเวลานั้นเราก็ต้องกินอันที่เป็นข้าวเย็นก่อนเนาะ แล้วข้าวที่เป็นข้าวสารเราก็เอาไว้ทีหลัง มันแฮ่งอุ่นได้หลายมื้อเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาเล็กเล็กน้อยน้อย อันนี้เสร็จแล้วเราก็เอาหวดไปเก็บ เอาหม้อนึ่งลงจากเตาไฟ บัดนี้เราก็มาสิ เราก็มาปิ้งเนื้อหลอดเด้อจ้ะ เราก็มาย่างซี้นเนาะ ปิ้งเนื้อแห้งเรา อันนี้เราก็บ่ได้เฮ็ดเองดอก เราก็เอามาจาก อ่า หนองคันฮ่มเนาะค่ะเนาะ หนองคันฮ่มน่ะเขาเจ้าก็มีหมดทุกอย่างเด้อจ้ะ หนองคันฮ่มนี่ก็ย่อมาจากตลาดบ้านเราที่มีร่มหลายหลายเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ปิ้งเนื้อเนาะ เราก็มาเบิ่งเด้อจ้ะว่าจะน่า น่ากินขนาดไหน เบิ่งโลด เฮ็ดไฟอ่อนอ่อนพู้นน่ะ เต็มเหล็กปิ้งจ้า ไปเบิ่งขั้นตอนเลยจ้าว่าเราสิ เราสิปิ้งจั่งใดเนาะจ้ะ มันแฮ่งสิหอมสิแซ่บ หอมไกลไปสิบบ้านเลย เรามาเบิ่งเด้อจ้า มาเบิ่งเด้อ อันดับแรกเราก็เอามือพลิกจั่งซี้ล่ะจ้ะ โอ๊ย ร้อนอยู่เดะ บ่แม่นว่าบ่ร้อนเดะเนาะ เดี๋ยวพลิกเอาคอนเทนต์ก่อน เราแฮ่งเอาแนวมาอั่นนี้ เราก็เฮ็ดให้ ให้เราได้คอนเทนต์ก่อนพู้นแหล้ว พลิกเสร็จแล้วก็ หันมาเบิ่งกล้องพู้นแหละจ้า อันนี้ก็ถ่ายทำการแสดงเองเนาะจ้าเนาะ บัดนี้เราก็ได้ที่แล้วเด้อ เราก็พลิกแล้ว เบิ่งดูเหลืองอุ้ยหุ่ย บัดทีนี้ก็สุกแล้วจ้า เบิ่งดูเป็นตากินบ่ เป็นตากินอีหลีเดะพี่น้อง เบิ่งดูหอมหอมย่างไฟเนาะจ้าเนาะ กินกับข้าวเหนียวที่เราส่ายไปหว่างกี้น่ะ โอ๊ย เข้ากันอีหลีเด้อจ้า